หน้าล็อบบี้
เอออยู่หน้าล็อบบี้มาแล้ว
เริ่มต้นนะ อ๋อนี่ไงเจอมึงแล้ว
อ่ามาเน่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  เอาเลยครับผมกลับสวัสดีตัวเฮียอะไรวะนะเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออเอาไมโยไอ้สัตว์
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมตำรวจจับโจรนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเฟิร์ส OxyGenZ ถามว่าทำไมพี่เฟิร์สมากับเราบ่อยกูเชิญครับผมโอเคปะเฟิร์สอันเนี้ย
<laughs> อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่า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 เพิ่ง
ไม่ ไม่ก็น้องๆเขาเรียกเองไม่ใช่เหรอว่าอยากให้พี่เวฟแค่คนอื่นอ้าวก็มาบ่อยดิ
เออนั่นแหละนั่นแหละมานี่มานี่มานี่มึงมานี่ดิมึงจะเข้าเล่นไหมน่ะ
<laughs> ไหนวะหามึงไม่เจอเนี่ย
นี่
กูมองมึงไม่เห็นช่างมันเถอะห้องไหนเลขเลขอะไรเลขอะไรเจอแล้วเห็นแล้ว
อ้าว เดี๋ยวนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วอ้าวมึงหายแล้ว
อ้าว อ้าว
ไอ้เหี้ยมึงหาย
อ้าวกูกดไอ้นาทีนี้มึงมึงหายเลยล่ะอ่าไปไปป้ายที่สองอ่ะที่มันเขียนว่าสิบสองอ่ะสี่คนอ่ะ
เออ โอเคโอเคเข้าละเข้าละ
เออเออจะเห็นกันปะวะ
เห็น
เออนี่ไงเห็นแล้วอ๋อโถเมื่อกี้กูก็นึกว่ามึงมองไม่เห็นกูกูเลยไปกดไอ้ก้อนเขียวๆอ่ะ
อ๋อแปลว่ามึง
เออไอ้กด ไอ้กดวินวอล์กอ่ะ
มัน ว่าบางทีมันก็หายบางทีมันก็โผล่ไอ้สัส
อ๋อเซิร์ฟมันเป็นเพราะเซิร์ฟ
<laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอ่ะอ้าวไอ้กาก
เฮ้ยแจ๊ ช่วงนี้นะครับผมถามว่าพี่เวฟทำไมพี่เอ่อแชมป์เอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือไปไหนนะครับ กูก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไปไหนวะ
ตาย <laughs>
<laughs> มันหายไปแล้วครับผมไอแชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือซึ่งตอนนี้ผมติดต่อมันบ่ได้เลยนะครับโอ้โหมันหายแบบ หายอ่ะไอแชมป์มันหายถาวรนะครับผมไม่รู้มันไปไหนอ่ะไอเฟิร์ส
เอ้ยตอนก่อนกูยังเจอมันอยู่เลยนะแต่แค่ว่าไม่รู้แม่งทำอะไรขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่มั้ย
ไม่ไม่ไม่กูไม่เห็นมันเลยเว้ยกูไม่ค่อย on แล้วทีนี้แบบเวลามันไม่ตรงกันอ่ะแบบโอ้โห
เออ
หายไปเลยไอคนเนี้ย สงสัยเขาไปอยู่กับแก๊งเขานะครับผมไอแชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆกูทัก เออเออแกง
แก๊งเขาชื่อว่า
เออน่าจะอยู่แกง
เอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ่ท่าท้าลอง
อ ซอยปากน้ำถุยไม่ใช่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอีกนานไหมนะคุณจะได้เล่น <laughs> เดี๋ยว
<laughs> อ่ะพูดปุ๊บ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พูดปุ๊บเริ่มปั๊บเลยสัตว์
นี่ไงมาแล้วโอ้ย
โอ้ยเยี่ยมแบบนี้ด้วย
เฮ้ย
แบบพี่อะไรไม่รู้กูพูดไปงั้นนะ
เออ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวมันให้ดูมันให้ดูแบบโอ้โหดูบรรยากาศแบบนะครับท่านผู้ชม
โอ้
โอ้โหมีมีควนมีควนด้วยนะฮะแต่ควนนี่จะอยู่นิ่งๆอื้อหือควนนี่มุ้งเลย
แม่งใหญ่แมงมุมเต็มเลยเหี้ยไม่รู้จักทำความสะอาดด้วย
โอ้โหมีบรรยากาศ
มุ้ง
โอ้โหมีโต๊ะเบียร์จ้ะโอเคก็สุดยอดก็พีคเลยนะจ๊ะ
กูเป็นกูเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยจึ๊บจึ๊บมันยังมันมันยังมันยังไม่มันยังไม่ให้เป็นมันยังไม่ให้เป็น
อ๋อยังไม่สุ่มนี่หว่าลืมไป เฮ้ยกูเห็นกล่องกูเห็นกล่อง
อ้าววันเดย์วันเดย์ กองกองกองเฮ้ยชิบหายแล้วไม่มีกองเฮ้ย
กูได้กูได้กล่องแล้วหนึ่งกล่อง
เฮ้ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเวฟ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 มึงไม่ได้กล่องมึงตายนะเวฟอันนี้ไงนี่ไงกล่อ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 ง
ได้แล้วสองกล่องได้แล้วสองกล่อง
เฮ้ยได้หนึ่งกล่องแล้วโอเคแค่นี้ได้ได้ได้ดาบหินพอใจเลยกับธนูเพราะมันมีแค่นี้
สามกล่องสามกล่องสามกล่อง
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
สี่กล่องสี่กล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงรีบจังวะ มันมีแค่นี้นะ
กูเร็วไงเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดนแย่ง
เฮ้ยเดี๋ยวกูเจอที่บั๊กของเกมเดี๋ยวนะกูเจอบั๊ก
ใช่เหรอเดี๋ยวกูไปบักด้วยอยู่ไหนอยู่ไหน
หรือเปล่าวะ มันแบบมันบั๊กเข้าไปในช่องเล็กๆอ่ะจุ๊บโอเค โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะเลือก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 เราเป็นไรปึ๊บ เฮ้ยเฟิร์สกูได้เป็นคนธรรมดาว่ะ โอ้ยเฟิร์สได้เป็นตำรวจ
กูคือ detective ไอ้สัตว์แล้วแม่งก็ฆ่ากูทิ้งคืออะไร
เฮ้ย อะไร
ไอ้เหี้ยกูเป็น
อ้าวเฟิร์ส
detective อยู่ๆมันฆ่ากู ผู้เล่นด้วย
เอ้า เฮ้ยมันชื่อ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 
ไอ้เหี้ย เอ่อไม่รู้เหมือนกัน
มันเอา มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
มันมันไม่บอกอ่ะกูรู้มึงเป็นโจร
<laughs> กูจะไปฆ่ามึงก่อน
ไม่กูโดนไอ้นี่กูโดนกูโดนไอ้พวกผู้เล่นฆ่าไอ้เหี้ย
อ๋อโดนผู้เล่นฆ่า
innocent ไอ้พวก innocent นั่งหัวข่วยไอ้เหี้ยฆ่าตำรวจ
ได้ได้ได้ใจเย็นใจเย็นช่องกูเด็กดูเด็กดู
เออของกูก็มีเหมือนกันไอ้สัตว์ไม่ต่างกันหรอก
ของกูก็เทยดูด้วยนะเว้ย
อะไรโอเคโชว์เปิดเปิดโชว์เลยเว็บเปิดโชว์เลย
เออ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เกรงใจ
เปิดคลิปโชว์เลยเปิดคลิปคลิปคลิปที่มึง cast เกมอ่ะเออ
อ๋อคลิป อ๋อเออถ้าเป็นคลิปนั้นก็แล้วไปแต่ถ้าเป็นคลิปอื่นอย่าอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งร้อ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 นมึงมาดิมึงมาดิครับเพื่อนกูเหรอ
ไม่คือเมื่อกี้ถ้าเกิดมึงถ้ามึงมึงเป็นดาบเหล็กปะ
เออ
เออเมื่อกี้กูมีดาบเหล็กเหมือนกัน
กูไม่ไม่เพิ่งได้เพิ่งได้
สงสัยมันเห็นว่ากูมีดาบเหล็กแม่งแม่งเลยฆ่ากู
เออใช่ใช่ใช่มันจะแย่งดาบเหล็กโอ้ยกูตกใจเพื่อนตัวเองมึงจะทำให้ตกใจสิเพื่อน
ฆ่าทิ้งเลยฆ่าทิ้งเลยตัวนั้น
ไม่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 เหลืออยู่สองคนเนี่ย
ตัวนั้นตัวนั้น
ฆ่ากันทำไม
อะไร เฮ้ยไปฆ่าตำรวจเลยตัวเดียวเอง
เฮ้ยไม่ได้มันเหลือตั้งสี่ตัวเนี่ยห้าตัวนน
โอ้มึงฆ่าตำรวจแค่นั้นมึงก็จบแล้ว
ไม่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 มันไม่จบต้องฆ่าให้หมด
เนี่ยตำรวจ เอ เอฟ เค ด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยอ๋อแม่งไม่ เอ เอฟ เค ว่ะแม่งอยู่กันทั้งสี่คน
อืมมันมันโหดร้ายโลกไปเนี่ย เฮ้ยเพื่อนกูเปิดฉากกับตำรวจเว้ย
เฮ้ย เออเอาแล้ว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 
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนกูเปิดฉากกับตำรวจเว้ยเฮ้ย
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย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 
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยตายคนหนึ่งตายคนหนึ่ง เออแหละเออเรียบร้อยเออสวยงามเออ
ไอ้มาดิมึงมาดิเออ
เออเออเรียบร้อยไอ้สัตว์เป็นไงล่ะกูบอกแล้วโหด
เออเฟิร์สเอาใหม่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 เฮ้ยมึงอย่าเข้าไปใกล้คนดิเฟิร์ส
เป็นไงล่ะ ใกล้คนเลยวะ
แบบเวลามึงเล่นน่ะมึงอย่าเข้าไปใกล้ใครทั้งสิ้นน่ะใครก็ตามมึงเป็นตำรวจมึงก็อย่าเข้าไปใกล้ให้มึงเป็น
กูยังไม่ทันทำอะไรเลยกูเปิดของเสร็จปุ๊บแม่งฆ่ากูทิ้งเลย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ล็อบบี้
เออไปป้ายแรกได้ไหม
ไปแรกสิบห้าใช่ไหม
เออ
เออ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 กดเข้าไม่ได้วะ
เข้าเลย อ้าวเข้าไม่ได้วะไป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 สิบไปสิบอ่ะโอเค
ไปไปสิบสิบสิบ เออเออ
เฮ้ยไปสิบเข้าเร็วดีวะ เออเนี่ยเหลือเหลือนาทีหนึ่งแล้วเนี่ย
เออกูโน้ไปเหี้ยกูต้องเข้าใจต้องเข้าใจกูโน้ไปเหี้ยกูไม่เคยเล่นไม่ได้เกมเซิร์ฟนี้ไอ้เหี้ย
มึงมึงกาก
เออกูกากไงกูกาก
เออแป๊บนึงกูแค่ขี้ดังก่อน
ฮะขี้หูป่ะ
<laughs> ขี้ดัง
ขี้ดังคืออะไรวะ
ขี้ดัง <laughs> ไม่รู้จักขี้ดังเหรอ
ไม่ ขี้อะไรวะ
<laughs> ขี้ดัง เอาโม่จากเลยไอ้จมูกอะแค่จมูกอะ
ไม่ อ๋อแค่ขี้จมูกไอ้สัสขี้มูกขี้มูกขี้มูก เหี้ยกูงงขี้ดังคืออะไรวะไอ้สัตว์
ขี้ดังดังก็คือ
กูไม่ใช่คนเหนือไอ้กูไม่ใช่คนเหนือไม่ใช่คนอีสานไอ้สัตว์กูคนใต้
ไม่คำคำว่าดังคำว่าดังมันคือไอ้นี่คำว่าดังมันแปลว่าจมูก
อะไรออ๋อโอเค
เออภาษาอีสานดังอ่ะดังอ่ะหูดังอ่ะ
อ่ากูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ดัง ดังนี่ไม่ใช่มาเปิดเพลงเสียงดังนะดังคือหูหูดังกูเนี่ย
ไอ้เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยล่วงอะไรละ
เดี๋
โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
ยวนึงกูหายใจไม่ออก
ไอ้เหี้ยเวฟนี่เปิดคลิปแบบไอ้เปิด กล้องแบบฝรั่งไม่ได้ไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
โดนเด็กด่า
ทำไมทำไมกูแค่ขี้มูกเลอหน้ากล้องเลย
แกขี้มูกแกขี้มูกต่อหน้าคลิปไอ้สัตว์
ผมอินดี้เอ้ยเฟิร์สกูอยู่ข้างหลังเฟิร์สเฟิร์สกูอยู่ข้างหลังกูได้พาดู อ้าเอาวาร์ปเลยเนี่ยไม่ดูวะเอาโถอุตส่าห์เปิดบอกให้ดูทำไมคนอย่างนี้วะรู้สึกผิดไหมเนี่ย
ไหนวะ อืมรู้สึกผิดมากเลย
โอ้โหเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยเนาะเหมือนไอ้เกาะลอยฟ้าในอะไรนะ
สกายวอล
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ เอ่อ Sword Art Online
อ๋อไอ เชี่ยเกือบล่วง
เอาเดี๋ยวไม่ใช่ล่วงตอนล่วงตอนนี้ไม่เป็นไร มันจะเด้งกลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเราล่วงตอนที่มันเลือกเอ่อว่าเราเป็นอะไรแล้วอ่ะมันจะตกตาย
อ๋ออย่างนั้นเลยนะ
เออเดี๋ยวกูลองพีชีพดู
กี่ซะโหดเลยสัส
อันนี้ไงมาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่ว่าแบบล่วงไปถึงปุ๊บแม่งเลือกแม่งเปลี่ยนอาชีพพอดีปัก
<laughs> ไม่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 เคยเคยอยู่แบบเฉียดฉิวมากเออเฮ้ยกูว่าในรอบนี้ขอเป็นโจรได้ป่าวะ
ตาย
สาธุขอให้ได้เป็นโจรเถอะสาธุ
คราวที่แล้วมันก็เป็นโจร
เอออยากจะเป็นโจรอีกรอบหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ข้างล่างรู้สึกเสียวไม่ไปดีกว่าแปดเจ็ดหกห้ามึงระวังนะเผื่อเขาจะแบบพวกโจรอาจจะฆ่ามึง
ไม่เป็นไรกูอยู่ในห้องไอ้นี่ละ
ปึ๊บกูได้เป็นอ้าวเฟิร์สได้เป็นตำรวจอีกแล้ว
โอ้ กูนี่ขังตัวเองไว้ในห้องเลย
เดี๋ยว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  ตำรวจมึงต้องออกมาดูลาดราวเว้ย
<laughs> กูนี่ขังตัวเองไว้ในห้องเลยสัส
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมาเอาสติ๊กตีทำไมวะ
อ่าตีคือแบบให้เขาเข้าไปตรวจไง อ่า
อ๋อสติ๊กกันนะโอเค
เออแบบว่าตีเฮ้ยมึงเข้าไปตรวจดิอะไรประมาณเนี้ย
ไป ตัวเด้ตัวเด้
ใครที่เข้ามาแล้วกดปุ่มอ่ะแสดงว่าคนนั้นตรวจแล้ว
โหลตัวเด้
แหมแหม
เออกูรู้ละ
กูตรวจยาบ้าอยู่เนี่ย
เฮียแม่งตีกูตีดำเฮียอะไรสัตว์
ฆ่ามันดิ
ฆ่าเฮียอะไรนะ
มันมันมันเข้าไป test แล้วมันเข้าไป
เอออ๋อ
test แล้วมันบอกให้มึงอ่ะ
ไอ้เฮีย
เอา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 เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยตีตำรวจเลยเฮ้ย
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียเลือดกูเกือบหมด
เฮ้ยเฟิร์สเฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สมานี่ดิเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สมานี่เฟิร์สเฟิร์ส
ว่า ว่าว่า
เฟิร์สมานี่เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเร็ว
มึงจะฆ่ากูใช่ไหม
มานี่มานี่ กูกูกูไหนมึงเห็นไหมมีศพอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีคนสองคนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออว่ะน่าใช่ว่ะไปไปไป
เออมันจะต้องเป็นโจรไว้สองคนเนี้ย
เออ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 
เออมีศพอยู่ตรงนั้นนี่ไงนี่เอ้ยมึงตีกูทำไมเนี่ยโอ้ยโอ้มึงตีกูทำไม
ตีบิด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 
เอ้ยคนนั้นนะฆ่ามันฆ่ามันคลิกขวาคลิกขวา เอ้ยมันอ้าว
กูคิวใครวะ
มันเป็นคนธรรมดาว่ะ
เอาไอ้เหี้ยเชี่ยเวฟมึงทำเหี้ยอะไรกูเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นคนธรรมดาว่ะเฟิร์ส
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยฆ่าไม่ให้หมดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันฆ่าโจรอ่ะเฟิร์ส ทำไมเราเถื่อนจังวะ เฮ้ยเฟิร์ส
ใครกลัว
เราฆ่าผิดตัว
อะไรไอ้เหี้ยช่างมันเถอะ
เฮ้ยเซิร์ฟนี้ถ้าฆ่าเฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ไหนมืออ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้นะตอนนี้นะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคลิกขวาดูคลิกขวาดู คลิกขวาคลิกขวาดู อ่าโจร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 
ไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ย โหดสัตว์โหด
โอ้โคตรแม่น
หรือโจกี่คนวะเนี่ย
โคตรจะแม่น
หรือโจกี่คนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้เราดูไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยมันโจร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 โอ้นี่ไงนี่ไงโจรไหมโจรไหมเรียบร้อยโจรชนะ
กูจะตีมันพอดีเลย โอ้จีจีไอ้เหี้ยฆ่าคนฆ่าคนบริสุทธิ์เป็นทั้งคนหนึ่งเหรอกลัวอะไรวะ
ไม่สองคน
มึ <laughs> งฆ่าคนหนึ่งไงกูฆ่าคนหนึ่ง
กูฆ่าด้วย กูฆ่าด้วยเฮ้ยเซิร์ฟนี้เขามีอ่ากฎบอกว่าห้ามตีมั่วไม่งั้นโดนแบนจากเซิร์ฟนะ
เหรอ
เออเฮ้ยอันแรกกันเลยสิบห้าสิบห้า
งั้น งั้นกูจะตีมั่ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันไม่มี อี พี สองด้วยเออมึงใจเย็น
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรกูมีหลายตัวไอ้เหี้ยไอ้ดีแท้
อ๋อหลายตัว โอ้โหโอ้โห หลายตุงหลายตัวหลายหลายตัว
เอ้ยกูมีตัวของสิบสองไทม์เลยนะเว้ย
อ๋อสิบสองทำใครวะ
ไวทีเลยนะเว้ย
<laughs> ใครอ่ะไม่รู้จักเลยอ่ะ
คนที่ คนที่ cast เบสบอลกับมึงตอนก่อนไงไอ้เหี้ย
ใครอ่ะกูเคยเล่นกับเขาด้วยเหรอ
จำได้ปะที่กูมา cast ด้วย ที่กูมา cast ด้วยไงที่เล่นเบสบอลกันแล้วสักพักหนึ่งมันเล่นตำรวจจับโจรไฮพิกเซลอ่ะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะใครวะ
เออแล้วแต่มึงเถอะ
โอเค มายี่สิบวิครับผมรอให้เฟิร์สมาแข่งโดดไหม
เหรอแข่งดูนะนะดูนะนะ
อ้าวแข่งแข่งโดดกูวะแข่งโดด
แล้วจุ๊บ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 เลยไหม
มามามาปุ๊บปั๊บปั๊บมึงดูมึงดูมึงดู step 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 พี่นะน้องดูดูไว้จำไปเป็นบทเรียนได้นะน้องนะโอ้โหโดดไปเรื่อยๆครับผมซ้ายขวาซ้ายขวาครับเว็บตอนนี้โดดโดดโดดแล้วไงต่อโดดแล้วหยุดดิเจ็บปั๊บโดดไม่ถึงกูล่วงอ้าวดูเฟิร์สดูเฟิร์ส
โอ้
<laughs> ที่เดียวกันเดี๋ยวนะโคตรจะรักกันอะที่เดียวกันอะ เฮ้ยด่านเลยวะเนี่ยโอ้โหโคตรแหลก
เฮ้ยมีเด็กบอกให้น้องให้มึงเล่นนักกันนี่กูเคยไปอ่านคอมเมนต์อยู่
อ๋อรักกัน
เออ
มอสอยู่ไหนอะ <laughs> รักกันเฮ้ยมอสรักกันอยู่ไหนวะเรา
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรหาใหม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็ทำกันเองแม่งเลยเดี๋ยวเอาคนดังๆมาไอ้อย่างไอ้ทายวันนี้แล้วเอาพวกไอ้มอนมาสิบสองทาง
ใช่ครับผมเราจะเอาแบบเอ่อเบลิเฟอร์ฮาร์ดล็อกเกอร์ซีบิงมา cast ด้วย
คุยเหอะ ไปชวนเลยไปชวนไปชวนเองนะ
อืมมึงจะมึงจะถามว่าไปชวนเองเขาจะเล่นกับกูไหมเกมสี่เหลี่ยมมึงต้องพูดอย่างนี้สิ
เฮ้ยเขาเล่นนะเว้ย
เล่นคนเดียวคือพี่แป้ง
ใช่พี่แป้งเล่น
<laughs> พี่เบเขาไม่เล่นหรอกอีแป้ง เดี๋ยวนะผมว่าผมหากล่องไว้
พี่เอกพี่เอกเล่นพี่เอกเล่น
พี่เอกเล่นเหรอ
พี่เอกเล่นมั้ง
มั้งเอามีมั้งนะไม่เอามั้งได้ไหม
<laughs>
พี่เอกเขาไม่น่าจะเล่นเกมสี่เหลี่ยมอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันเล็กจังวะ
เอ้ยแล้วมันข้ามออกจากกูเฟิร์สกูอยู่ในเรือเฟิร์ส
ไอ้เหี้ยกูอยากได้กูอยากได้ดาบอ่ะกูไม่มีดาบอ่ะ
เฟิร์สมึงเกิดในเรือปะ
เกิดในเรือ
เรือบินใช่ไหม
เออมันก็แมปเรืออยู่แล้วป่ะ
ไม่ไม่ปกติมันจะไปอยู่อีกอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นเกาะเยอะๆอ่ะ
ไม่รู้กูกำลัง
เอ้ยชิบหายแล้วว่ะ
กูกำลังเปิดแข่งกันเปิดไอ้ Ender Chest ไว้
เออ Ender Chest ได้ดาบเพชรหนึ่งศูนย์กูได้เป็น
กูได้ กูได้กูได้
เฮ้ย เฟิร์สเฟิร์สระวังเฟิร์สมึงได้เป็นอะไร
ไม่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 กูได้เป็นโจรกูได้เป็นโจร
อ่างั้นกูฆ่ามึงเลย
มึงเป็นไรมึงเป็นไรมึงเป็นไร
เป็นคนธรรมดา
เป็นไร เหรองั้นกูจะฆ่ามึง
เดี๋ยวนะเฮ้ยจ้ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ฆ่ากูให้ได้กูได้ กูว่าแล้วกูได้
เฮ้ยมีศพคนตาย
เออกูก็เห็นเหมือนกัน โอ้ยเหี้ยมีคนยิงธนูใส่
โอ้ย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 อ้าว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  เฮ้ยเฮ้ยโปโปโป เฟิร์ส
ไอ้เหี้ยปอ
เฟิร์สมีโปเฟิร์ส
ไอ้เหี้ยปอ อ้าแล้วกูจะชนะยังไงวะเนี่ย
ไม่โปมันเป็นโจรอะ
ไอ้เหี้ยโจโจรพ่อ innocent ไอ้สัตว์
เอาเหรอ เอากูไม่รู้ว่ามันเป็นโจรอะ
มันเป็น innocent
มันฆ่ากู
มันฆ่าทุกคน
เฮ้ยไอ้โจรชั่วไอ้รีบรีบมาออกมาเร็วๆออกมาเร็วๆก่อนที่ไอ้โจรนั้นจะมาเร็วเข้าป้ายแปดเร็วๆไปแปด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  ทันไหมทันไหมทันไหม
แปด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 ทันทันทัน
ทันทันเออเดี๋ยวไอ้โปมันเข้ามาไง
เฮ้ยโปรมันยังไม่จบเลย
โอ้โหอะไรวะเกลียดชิบหายพวกเล่นโป
เออ
ขนาดเกมสี่เหลี่ยมมึงยังโป
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวกูโปรมั้ง
เดี๋ยวขนาดเกมสี่เหลี่ยมมึงยังโปอ่ะคิดดูแล้วกันไม่มีปัญญาขนาดนั้นเหรอวะ
เออมึงจะเอาอะไรไปเล่นไว้สัตว์เออเออปัญญามีไอ้เหี้ยไม่งั้นมันหาโปรไม่ได้หรอก
โอ้สัต เออเนาะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวโปรมันก็ง่ายๆป่ะวะ มันมีคนมาแจกไงแล้วไอ้พวกที่ทำโปรผมก็งงมากคือมึงหมดปัญญาที่จะเล่นขนาดนั้นไอ้เกมสี่เหลี่ยมยังใช้โปรเนี่ยโอ้ยสมองคน เกมในโลกทุกเกมมือถือมันยังปั๊มกันคุกกี้รันอะไรอย่างเงี้ย เออไอชิบหายคุกกี้รันจะปั๊มไปทำไมเออถามว่ากูปั๊มไหมปั๊มเออโดนแบนไปแล้วด้วย
ปั๊ม <laughs> มันแพ้แล้วด้วยนะไอ้เหี้ย
โดนแบนหลายรหัสแล้วอืมตอนนั้นซื้อคุกกี้รันซื้อรหัสคุกกี้รันมาเท่าไหร่วะพันห้าอืมใช้โปรปั๊มปุ๊บหายพันห้ากู
ซื้อด้วยนะ
<laughs> ช่วงนั้นเอ่อไอตัวอะไรนะเดวิลเพิ่งมาใหม่ๆเออเวอร์ชั่นแรกด้วย ไอ้บ้า
เวอร์ชันแรกด้วย
เฮ้ย ด่านจอดจาดจะโอ๊ยด่านทาซานไหม
เฮ้ย เออทาซาน
ด่านนี้เดี๋ยวชนะเราจะชนะให้ดูนะครับเฟิร์สมึงอย่าเพิ่งตายนะ
เฮ้ย กูแพ้ให้ดูเลย
เอางี้เอางี้เราจะพีชีพไหม เราได้เป็นโจรหรือว่าไม่ได้เป็นโจรฆ่าทุกคนเลย
เฮ้ยไม่เอา เฮ้ยใจเย็น
เอาวะ
ไม่เอามันไม่ดี
เอาไม่ดีเหรอ
เออมันไม่ดีไปเดี๋ยวเริ่มเลย
เอาชิสัต
<laughs>
เฮ้ยกูเจอโอ้ยหีบอยู่ตรงกูโคตรเยอะ
ใช่เหรอกูนี่หาไม่เจอเลยสัตว์แถวกูเนี่ย
มีอยู่สิบสองหีบอะเฟิร์สโอ้ยโคตรเยอะ
กูอยากหาเจอใช่ไหมแล้วไม่กูหาไม่เจอใช่ไหม
โอ้ my god
กูไม่เจอสักหีบเลยสัตว์
เฮ้ยมันมีตรงตรงให้ตรวจอะตรงให้ตรวจอะ ลงให้ตรวจโอ้ยมีคนมาเปิดไปหมดแล้วอะ
เอ้ยอะไรกูเจอแล้ว
เออเออมีแค่ดาบ
เอ้ยได้ธนูมา ไม่ได้ดาบอะได้แต่ธนู
มีแค่ดาบหินก็พีคแล้ว
มึงมีดาบมึงมีดาบหินสองอันปะ
ไม่มันมัน drop ได้แค่อันเดียวดาบหินแต่ละคนสามารถ drop ได้แค่อันเดียวที่เหลือมึงก็จะมีนี่กูมีดาบนี่ให้ดาบไม้เอาไหม
เอามามามา
อ่ะเอาไปตีหัวบิดามึงนะ
เออได้ได้ได้ สวัสดีบิดา
เออ เฮ้ยสี่
โอ้ยเชี่ย
สามว่าฆ่าค่ายคนเนี้ยค่ายคนเนี้ยเริ่มเลย
ไอเวฟ
กูได้เป็นโจรหรือไม่ได้เป็นกูฆ่ามึงอะคนแรกกูหมั่นไส้ อ้าว
ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ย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 ไม่โดน เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฟิร์ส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 เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สถอยถอยไอ้คนนี้เป็นโจรเฟิร์สเฟิร์สถอยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สพวกกูเป็นโจรเฟิร์สมึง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 หลบไปก่อนหลบไปก่อนหลบหลบไปก่อนเออมึงหลบไปก่อน
เชี่ยมันตีกู มันตีกู ใครใครเป็นโจรใครเป็นโจร
มึงหลบไปก่อนมึงหลบไปก่อนมึงหลบไปก่อนเฟิร์สมึงหลบไปก่อนมึงหลบไปก่อนมึงหลบไปก่อนเฟิร์สเฟิร์สมึงมานี่มึงอยู่หลังกูมึงอยู่หลังกู
ใคร
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 ไอสัตว์มึงอย่าเว้ยอย่าไม่ เพื่อนกูไอ้มึงอย่าเพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูมึงเพื่อนกูฟังรู้เรื่องไหมแล้ว
ฆ่าทิ้งเลยฆ่าทิ้งเลยโคตรเถื่อน
ก็บอกว่าเพื่อนกันเฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สดีเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สดีเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สโจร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 
โจรเหรอโจรเหรอโจรเหรอ โจรโจรใช่ไหม
โจรโจรอ่าอ่าโอเคโอเค
เอ้ยแล้วตัวเนี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเป็นโจรหมดแถวนี้มีโจรหมดยกเว้นยกเว้นไอ้หมีภูเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งฆ่ากูเรียบร้อยกูตาย
โอ้ไม่ไม่เฟิร์สเออกูตาย
มึงก็ตายเหมือนกันใช่ไหมมึงโดนใครฆ่าวะ
เอา เอาเฟิร์สสวัสดี
เด
เออสวัสดีสวัสดี
โดนใคร โดนใครฆ่าวะ
โดนตำรวจฆ่าเฟิร์สเพื่อนกูมันไม่ช่วยกูเลยอะเฟิร์สมารอบสุดท้าย
โอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วมึงแล้วมึงเป็นโจรอ่ะกูอยากเป็น innocent ทั้งคู่อ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ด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 
เออเออ
อืม
ต้องเป็น innocent ทั้งคู่แล้ว
รอบนี้รอบนี้ขอชนะได้ไหมขอช่วยกันฆ่าทุกคนเลยเอาไหม
เออต้องเป็นโจรคู่ไม่ก็ innocent คู่ไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละอยากเป็นโจรคู่เลยอะ
โจรคู่ก็ได้ innocent คู่ก็ได้ไอ้สัตว์
แต่ว่ามันน่าจะเป็นยากอยู่นะเพราะเป็นคนเดียวมันก็ยากแล้วอะ
กูว่ามันต้องมีวิธี setting เว้ย
มันสุ่มนะ เหมือนมีคนบอกว่าพี่เวฟอ่ะมันสุ่มนะเพ่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนแบบพวกเป็นยศอะกูว่ามันต้องเลือกได้เว้ยพวกที่มียศโหดๆ
อ๋องั้นเราไปขอยูทูบเบอร์ไหม
ไอ้เหี้ยยศไอ้ซับกูไม่ถึง
เออเท่าไหร่
<laughs> ไม่รู้
มึงเอา channel อันนั้นกูก็ได้ไอทีไอ
เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ไม่เคยลอง
ทีไฟอ่ะ
ที เอฟ ดับเบิลยูไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ลงคลิป minecraft ไอ้สัตว์
อ่ะเหรอเอ้ยเดี๋ยวไปอัดลงให้สักคลิปหนึ่งเออแบบ
เฮ้ย
สวัสดีครับแค่นั้นอะ
อะไรอะไรไอ้เหี้ยเดี๋ยว เรื่อยๆเรื่อยๆกูไม่รีบ
อ๋อไม่รีบไม่รีบ
ถ้าถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวกูก็เอาตัวสิบสองไทม์เข้าสิบสองไทม์น่าจะมี
อ้า กูร่วงอีกแล้วอะ
กูก็ล่วงแล้วตรงนั้นประจำเลย
แม่กูบอกเวฟมึง cast เกมอย่าเสียงดังนะลูก
อืมกูไม่ดังครับ
<laughs> แม่กูไม่สบายแม่กูนอนไม่หลับ
ผมไม่ดังครับผมแค่กรีดลั่นบ้าน
เออใช่ เราไม่ได้สายดังนะจ๊ะเฮ้ยกูยังไม่ไปเลย
เฮ้ยกูผ่านแล้วเว้ย แล้วกูก็ล่วงแล้วเว้ย
เฮ้ยกูมาแล้วเว้ย
กูล่วงแล้วไม่ทันแล้ว
กูอยู่ไหนเนี่ย เอ้า พระเจ้าผมอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยตรงกูไม่มีกล่องเลยตรงกูไม่ไม่มีกล่อง
ผมอยู่ไหนไบรอัน ฮะ มีดิมันจะมีให้อยู่แป๊บนึงนะขอเอาผ้ามาปิดรูก่อน
หากล่องอ๋อกล่องยังไม่กล่องยังไม่สปาวด้วยว่ะ
รูประตู <laughs> เอาผ้ามาปิดรูประตูแป๊บนึงแม่เดี๋ยวแม่ให้แม่นอน เดี๋ยวเสียงออกไปข้างนอก
ให้แม่นอน
ผ้าปิดรูประตูโอเคเรียบร้อยครับเราเอ่อเพื่อความสุขของแม่นะฮะ เราต้องปิดให้แม่ <laughs> โอเคมา เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ
เจอกล่องแล้วเรียบร้อยได้ดาบ
เฮ้ยชึบ ชึบโอเคได้ดาบธนูจบแค่นี้แหละสองอันพอเลยสามดีกว่า
โอเคได้ดาบแล้ว
โอเค
ได้ดาบ ได้ธนูแล้วได้ธนูแล้ว
เฟิร์สอยู่ไหนเฟิร์สเฟิร์สอยู่ไหนเฟิร์ส
ได้ธนูแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ่ออยู่กับใครก็ไม่รู้
ไหนอะ
อยู่รอบๆอ่ะอยู่รอบๆอ่ะกูกำลังวิ่งตรงกลาง
กูกูก็อยู่รอบๆเหมือนกัน <laughs> รอบๆไหนอะกูก็ไม่รู้เอ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยสวัสดี
เออเอออ่ะมานี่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 มาช่วยกูหน่อย ช่วยเข็นไอ้ไอ้รถนี่ไปไว้ตรงนู้นดิ
ไหนวะ ขนได้ก็เหี้ย
<laughs> ช่วยเข็นเข็นเข็นไม่ใช่คน
เข็นได้ก็ว่าแล้วกดกดปุ่มรัวๆ
เออเฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
ฮะ
เฟิร์ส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 โอ้โหมันฟันกันรัวๆเลยว่ะ
ฟันกันแล้วเหรอ รีบดีวะเฮ้ยกูเป็น
เอ้ยกูได้เป็น
มึงเป็นอะไร
มึงเป็นไรกูเป็นคนธรรมดา
กูเป็นโจร
เฮ้ยใครเป็นโจรบ้าง
เฮ้ยข้างหน้ามีโจรข้างหน้ามีโจรระวังคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย คนนั้นโจรคนนั้นโจรเอออะไร
อ่ะเรียบร้อยโจรตาย
เออเรียบร้อยนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
โอเคอู้เกือบตายอ่ะโอ้โหกูมีไส้ศึก <laughs> กูมีไส้ศึก
ไอ้กูจะไล่ฆ่าคน ไอ้กูจะฆ่าตำรวจเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยข้าเดี๋ยวกูไปช่วยข้า
คนหนึ่ง กูฆ่าตายหนึ่งคน ฆ่าคนตายหนึ่งคนฆ่าคนตายหนึ่งคน
อ๋อ ฆ่าคนตายหนึ่งคนมึงลุกลี้ลุกลนมากพูดตรงๆถ้ามึงไปฆ่าคนตายจริงๆนี่กูว่ามึงโดนจับตั้งแต่สองสองชั่วโมงแรกแล้ว
ได้ ลุกลี้ลุกลนเลย
ไอ้เฟิร์สทำไมมึงวาร์ปได้วะ
ไอ้โจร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 ระวังโจร
อ๋อโจรเหรอโจรเหรอ
เออเออโจรโจรโจรตำรวจตำรวจตำรวจไอ้เหี้ยตำรวจโปตำรวจโป
เอ้ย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 ตำรวจตีตำรวจตีเออ
ตำรวจโป
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยตำรวจแม่งโดดยิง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 
เดี๋ยว อะไรคือโดดเงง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 
มึงคิดมึงคิดมึงเคยเห็นจิงโจ้ปะแม่งกระโดดอย่างนั้นแหละตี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 
อ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนเอ้ยเฟิร์สมาดูหัวมึงดิ
ก็คลิปนี้นะครับผมก็เจอโปรบ่อยมาก
เฟิร์สเฟิร์สมานี่เฟิร์สเฟิร์สมานี่มานี่
ไหนวะ
นี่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 
ไหนวะ กูหามึงไม่เจอ
นี่หลังนี่
อ๋อ
เออเออมาดูมาดู มาดูหัวมึงเนี่ย เนี่ยหัวมึงเนี่ย โอ้ยตำรวจมันชนะแล้วอ่ะมันฆ่าทุกคนเลยอ่ะโคตรเกรียน
สวัสดีตำรวจ
เออเนี่ยมึงอะ <laughs> อ่าโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณตำรวจมากครับผมที่มาใช้โปรให้กับเรานะครับให้เราแพ้ซึ่งกูเป็นคนดีกูก็ผิดเหรออะไรอย่างนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปละฮะ เฟิร์ส
ครับผม
กูสัญญา
อ่ะ ว่า
กูจะไม่เล่นมินิเกมนี้ <laughs> หมายถึงว่าไม่เล่นกับมึงนะ <laughs> ไปเล่นมินิเกมอื่นเถอะว่ามินิเกมนี้โคตรเสียเวลาเลยเจอแต่โปรเนี่ย
<laughs> เออไอ้เหี้ยมากูเจอแต่โปรไอ้เหี้ยอาถรรพ์ OxyGenZ มึงไม่รู้อ่ะ
ตัวอะไรวิ่งวะเนี่ย
OxyGenZ กูไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวมึงมาดูได้นะตัวอะไรเนี่ย
พึ่งไงพึ่ง
อ้าว พึ่งพึ่งพึ่งหาย
พึ่งต่อย
อ้าวเฟิร์สมึงก็หายว่ะ